มีตำนานเก่า เล่าขานสืบต่อกันมานานแล้วว่าบนดอยสูงแห่งหนึ่งในเขตเมืองศาสตร์นั้นเป็นดอยศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากมีรอยพระบาทหรือรอยเท้าขององค์พระเจ้าพาราประดิษฐานอยู่บนยอดดอยรอยพระพุทธบาทนี้องค์พระเจ้าพาราผู้มีพระนามว่าพระสมณโคดมพุทธเจ้าได้ทรงเสด็จมาประทับไว้ตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลเพื่อให้เหล่าเทพยดาและมนุษย์ในเขตรัฐฉานตลอดจนเมืองใกล้เคียงได้มากราบไหว้บูชา แต่ครั้นกาลเวลาผ่านพ้นไปนานเป็นร้อยเป็นพันปีผู้คนที่เกิดมาในยุคหลังๆจึงพากันลืมเลือนและไม่มีใครรู้แน่ว่ารอยพระพุทธบาทอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นอยู่ที่ดอยไหนเพราะในเขตเมืองศาสตร์นั้นมีดอยสูงอยู่มากมาย กาลเวลาผ่านพ้นมาณหมู่บ้านชาวมูเซอร์ซึ่งเป็นชาวดอยในดงลึกเขตเมืองศาสตร์ผู้เฒ่าชาวมูเซอร์คนหนึ่งและลูกหลานได้เลี้ยงแม่ไก่ไว้หลายตัวโดยปล่อยให้หากินเองตามประสาของมัน ต่อมาแม่ไก่ได้ออกไข่เป็นลูกไก่ตัวน้อยๆมากมายหลายตัวเดินตามหลังแม่ของมันเที่ยวคุ้ยเขี่ยหากินแต่จู่ๆก็เกิดมีนกฮุ้งหรือนกเหยี่ยวขนาดใหญ่ปีกยาวเป็นวาตัวหนึ่งโผบินลงมาจากยอดดอยสูงหลังหมู่บ้านนกคุ้งลึกลับดุร้ายตัวนั้นมาโฉบจับเอาลูกไก่ไปแทบทุกวันวันละตัวสองตัวจนลูกไก่แทบจะไม่เหลือ ผู้เฒ่าผู้เป็นเจ้าของไก่โกรธมากแกตะโกนไล่เจ้านกฮุ้งว่า เจ้านกฮุ้ง สูมาจับลูกไก่ของข้าไปกินจนแทบจะหมดแล้วข้าจะไม่ไว้ชีวิตสู ผู้เฒ่าพยายามซุ่มยิงมันด้วยหน้าไม้แต่เจ้านกฮุ้งใหญ่ตัวนั้นมันไวขยุ่มเอาลูกไก่ไว้ในกรงเล็บแล้วก็บินพุ่งหนีไปทางยอดดอย ผู้เฒ่าแลมองตามจนสามารถจับทิศทางที่มันบินมาและบินไปได้ หังของมันต้องอยู่บนยอดดอยนั่นแน่ๆข้าจะตามไปยิงมันให้ตาย บอกลูกหลานแล้วผู้เฒ่าก็ขวาหน้าไม้มุ่งหน้าสู่ยอดดอยเพื่อติดตามค้นหารังหรือหังของเจ้านกฮุ้งทันทีผู้เฒ่าบุกป่าฝ่าดงขึ้นไปจนถึงยอดดอยสูงชันด้วยความเหนื่อยยากเดินทางตั้งแต่เช้าจนกระทั่งบ่ายคล้อยใกล้ค่ำจึงถึงจุดหมายผู้เฒ่าได้เห็นเจ้านกฮุ้งมันบินวนเวียนขึ้นขึ้นลงลงจึงค่อยๆแฝงตัวกระชับหน้าไม้มุ่งจะยิง แต่แล้วเจ้านกฮุ้งลึกลับนั่นก็หายไปไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย ค้นหาอยู่พักหนึ่งแว่วได้ยินเสียงลูกไก่ร้องเจี๊ยบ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 ดังมา เอ๊ะ นั่นเสียงลูกไก่ของข้านี่นะ ผู้เฒ่าอุทานด้วยความยินดีรีบตามเสียงไปในที่สุดก็เจอลูกไก่หลายตัวคุ้ยเขี่ยหาอาหารกินอยู่บนพื้นดินใต้ต้นไม้ผู้เฒ่าดีใจที่ได้ลูกไก่คืนแต่ก็แปลกใจว่า เอเจ้านกฮุ้งลึกลับนั่นมันจับลูกไก่ของแกมาปล่อยไว้บนยอดดอยนี้ทำไมกันเมื่อได้ลูกไก่คืนแล้วก็เดินสำรวจหารังของเจ้านกฮุ้งแต่ไม่พบ พบแต่รอยประหลาดคล้ายรอยเท้าขนาดใหญ่เหยียบประทับอยู่กลางแผ่นหินเห็นครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าคงเป็นรอยที่เกิดจากธรรมชาติพอดีขณะนั้นค่ำมากแล้วจะกลับลงไปก็คงจะไม่ทันหากมืดกลางทางอาจจะหลงป่าและอาจจะถูกสัตว์ร้ายทำอันตรายได้ ผู้เฒ่าจึงต้องทำเพิงพักชั่วคราวอาศัยหลับนอนด้วยความจำเป็นแกหลับไปตั้งแต่หัวค่ำด้วยความอ่อนเพลียคืนนั้นเป็นคืนแรมบรรยากาศรอบด้านเงียบสงัดวังเวงและเยือกเย็น ผู้เฒ่ารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในกลางดึกแกได้เห็นภาพที่น่าพิศวงนั่นคือที่ลานหินตรงบริเวณซึ่งมีรอยเท้าขนาดใหญ่ประทับไว้นั่นเกิดมีแสงสว่างเจิดจ้าเรืองแสงขึ้นมาได้เองอย่างลึกลับทั้งๆที่ก็ไม่มีกองไฟและไม่มีคนอยู่เลยสักคนเดียวนอกจากตัวของแกเท่านั้นที่นอนอยู่ในเพิงพักซึ่งอยู่ห่างออกมาประมาณ30 วาผู้เฒ่าชาวมูเซอร์สงสัยจึงประทับหน้าไม้เดินย่องย่องเข้าไปดูแต่ก็แปลกยิ่งนักพอเข้าไปใกล้แสงไฟลึกลับนั้นก็ดับวูบหายไปมีแต่ความมืดมนผู้เฒ่าเห็นเช่นนั้นก็ถึงกับขนลุกซู่ ไฟ ไฟผี แกรำพึงอยู่ในใจด้วยความกลัวรีบเดินจ้ำกลับมายังเพิงพักใจเต้นระทึกครั้นพอกลับมาถึงเพิงพักแล้วหันกลับไปมองดูอีกก็ได้เห็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เพราะแสงไฟลึกลับที่ดับไปแล้วนั้นสว่างโพลงโพลงขึ้นอีกราวกับมีคนจุดขึ้นมาใหม่ผู้เฒ่าเห็นแล้วก็แน่ใจว่าไฟนั่นต้องไม่ใช่ไฟธรรมดาจะต้องเป็นไฟของภูตผีที่มาจุดบูชารอยเท้าที่กลางแผ่นหินและรอยเท้านั้นจะต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน ผู้เฒ่าซุ่มดูอยู่นานจนรู้สึกง่วงจึงผล็อยหลับไปครั้นประมาณตีหนึ่งตีสองรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกหนก็ยังคงเห็นแสงไฟสว่างอยู่ดังเดิมจนกระทั่งรุ่งเช้าจึงได้หายไป ผู้เฒ่ากลับไปบอกเล่าให้ลูกหลานในหมู่บ้านเชิงดอยได้ฟังว่าบนยอดดอยสูงนั่นมีรอยเท้าผีอยู่บนแผ่นหินและตอนกลางคืนพวกผีจะมาจุดไฟบูชา ชาวมูเซอร์ในหมู่บ้านเชิงดอยพากันขึ้นไปดูแล้วต่างก็ได้เห็นว่ารอยเท้านั่นมีอยู่จริงและตอนกลางคืนดึกๆก็จะมีแสงไฟสว่างขึ้นมาเองได้เป็นที่น่าอัศจรรย์จึงได้บอกต่อๆเล่าลือกันไปปากต่อปากว่าบนยอดดอยนกฮุ้งหรือบางคนก็เรียกว่าดอยหังฮุ้งแห่งนั้นมีรอยเท้าศักดิ์สิทธิ์ที่พวกผีบนดอยพากันมาจุดไฟเซ่นสรวงบูชากันตอนกลางคืน ข่าวเล่าลือนี้ดังไปถึงหูของเจ้าเมืองศาสตร์เจ้าเมืองจึงส่งคนและนิมนต์พระสงฆ์จำนวนหนึ่งเดินทางไปพิสูจน์ซึ่งคณะสงฆ์ที่เดินทางไปก็ต่างกลับมายืนยันว่ามีรอยเท้าประหลาดอยู่ในแผ่นหินจริงๆและแน่ใจว่าจะต้องเป็นรอยพระพุทธบาทที่ตำนานเก่าเล่าเอาไว้พวกเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาคงจะอยากให้ผู้คนได้รับรู้จึงแปลงกายเป็นนกฮุ้งบินลงไปจับลูกไก่ของผู้เฒ่ามูเซอร์ที่เชิงดอยเป็นเหตุให้ผู้เฒ่าตามขึ้นไปจนได้พบเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ดังนั้นเจ้าเมืองและหมู่สงฆ์พร้อมด้วยประชาชนจึงได้ร่วมกันสร้างกองมูหรือเจดีย์ทองคลุมรอยพระพุทธบาทแห่งนั้นไว้ด้วยความศรัทธา เหล่าพุทธศาสนิกชนจากเมืองอื่นๆเช่นเชียงตุงเมืองพะยากเมืองโตนเมืองท่าขี้เหล็กเมืองเปงและลางเคอหมอกใหม่ต่างใฝ่ฝันอยากจะไปกราบนมัสการบูชาสักการะเพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตสักครั้งซึ่งบางคนก็ได้ไปสมปรารถนาแต่บางคนก็ไม่ได้ไปเพราะรอยพระพุทธบาทนกฮุ้งนั้นอยู่สูงและแวดล้อมด้วยภูดอยสลับซับซ้อนยากแก่การเดินทาง ต่อมาวันหนึ่งพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยเดินทางไปพักอยู่ที่วัดเล็กๆแห่งหนึ่งแถวชายแดนเมืองศาสตร์ขณะพำนักอยู่ท่านได้รับฟังเรื่องราวการค้นพบรอยพระพุทธบาทอันศักดิ์สิทธิ์บนดอยนกฮุ้งแห่งนั้นพระภิกษุหนุ่มบังเกิดจิตศรัทธาอยากเดินธุดงค์ไปกราบนมัสการจึงได้สอบถามพระและเหล่าญาติโยมในวัดแห่งนั้นว่า ท่านทั้งหลายดอยนกฮุ้งอยู่ไกลจากที่นี่สักเท่าใดหนอ ไกลมากท่านครูบาต้องเดินข้ามดอยข้ามแม่น้ำร้อนแรมไปไม่ต่ำกว่า7 วัน 7 คืนนั่นแหละหนทางล้วนเป็นป่าเป็นดงแทบทั้งสิ้นหมู่เฮาไม่กล้าไปกันหรอกเพราะระหว่างทางมีอันตรายแฝงอยู่มาก แต่พระภิกษุหนุ่มไม่กลัวท่านคิดว่าการได้เห็นพระพุทธเจ้าหรือรอยพระบาทของพระองค์นั้นเป็นทัศนานุตตริยะคือการได้เห็นสิ่งประเสริฐยอดเยี่ยมท่านจึงตัดสินใจออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นแบกกลดสะพายบาตรเดินข้ามแดนดงภูดอยไปอาศัยบิณฑบาตจากชาวป่าชาวดอยพอประทังชีวิต3 วันต่อมาท่านไปกางกลดพักอยู่ในป่าตอนกลางคืนใกล้ๆกับโคนไม้ใหญ่ต้นหนึ่งขณะที่นั่งภาวนาได้บังเกิดเสียงลึกลับดังแว่วมาจากโคนไม้เป็นเสียงร้องครวญครางคล้ายคนที่กำลังได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสเสียงนั้นดังๆหยุดๆท่ามกลางความสงบสงัดวิเวกวังเวง พระภิกษุหนุ่มเมื่อได้ยินจึงกำหนดรู้ด้วยมโนมยิทธิอันเป็นฤทธิ์ทางใจแล้วเพียงครู่เดียวท่านก็ได้เห็นแหล่งที่มาของเสียงที่ตรงโคนไม้ต้นนั้นมีดวงวิญญาณตนหนึ่งถูกตอกตรึงด้วยทอยแหลมลงอาคมตรงกลางอกยืนคอพับพิงติดอยู่กับโคนไม้เลือดแห้งเกรอะกรังยังเห็นแดงเป็นคราบเต็มตัวด้วยความเมตตาสงสารท่านจึงลุกออกจากมุ้งกลดก้าวไปหาด้วยความกรุณาพูดถามว่า ท่านเป็นใครหนอทำไมจึงมาถูกตรึงด้วยทอยแหลมอยู่กลางดงแห่งนี้ เสียงอันปราณีของพระภิกษุหนุ่มทำให้ดวงวิญญาณทุกบาดเจ็บตนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นแล้วพูดตอบอย่างอ่อนระโหยโรยแรงว่า พระคุณเจ้าเฮาเป็นผีป่าสิงอาศัยอยู่ในต้นไม้ต้นนี้ แต่เมื่อประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาได้มีพราน2 คนเข้ามาล่าสัตว์และขัดห้างอยู่บนต้นไม้ต้นถัดไปนั่น เฮาไม่พอใจจึงได้แสดงกายหลอกหลอนหวังจะให้พวกมันตกใจกลัวแล้วหนีไป แต่พวกมันเป็นพรานมีอาคมคนหนึ่งเสกผีหุ่นพยนต์มาทุบตีเฮา เฮาก็พยายามต่อสู้แต่ก็สู้ไม่ได้จึงหนีหลบเข้าไปแฝงตัวในต้นไม้ต้นนี้แต่ก็หนีไม่พ้นพรานอีกคนวิ่งตามมาเอาทอยลงอาคมตอกปักเข้าที่หน้าอกของเฮาจนทะลุติดตรึงอย่างที่เห็นอยู่นี่โอ้ยพระคุณเจ้าเจ็บปวดทรมานเหลือเกินได้โปรดช่วยถอนทอยลงอาคมให้เฮาด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ท่าทางและน้ำเสียงของผีป่าตนนั้นทุกข์ทรมานน่าสมเพชเวทนาพระภิกษุหนุ่มได้เห็นและรับรู้ก็ไม่อาจจะทนวางเฉยอยู่ต่อไปได้ท่านสำรวมจิตของท่านเพ่งไปที่ทอยอาคมแล้วเอื้อมมือจับดึงเพียงเบาๆทอยก็หลุดออกมาอย่างง่ายดาย ดวงวิญญาณผีป่าที่ทนทุกข์ทรมานมานาน2 เดือนอุทานอย่างดีใจทรุดลงกราบแทบเท้าพร่ำพูดว่า ยินโจมข้ายินโจมข้า ขอบพระคุณขอบพระคุณที่ช่วยเหลือหากท่านไม่มาช่วยเฮาคงจะต้องทุกข์ทรมานไปอีกยาวนานทีเดียว อำเป็นสังไม่เป็นไร อาตมายินดีช่วยเหลือ เมื่อหลุดพ้นจากพลังอาคมแล้วเป็นอิสระแล้วก็จงอยู่ดีมีสุขเถิดต่อไปหากพบเห็นใครก็จงอย่าไปมุ่งร้ายหลอกหลอนเขาอีกนะเพราะจะถูกเขาตอบโต้ทำร้ายเอา พระภิกษุหนุ่มสั่งสอนด้วยความหวังดี อ้อข้าอ้อข้า ผีป่าประนมมือก้มหัวน้อมรับและถามขึ้นอีกว่า พระคุณเจ้าสูเตกว่าไหลข้า พระคุณเจ้าท่านจะไปที่ไหนหรือ อาตมากำลังจะเดินทางไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทที่ดอยนกฮุ้ง พระภิกษุหนุ่มตอบแล้วเดินกลับมุ้งกลดเพื่อบำเพ็ญภาวนาต่อไปแต่เจ้าผีป่าตนนั้นก็ยังคงเดินก้มๆค้อมหลังติดตามมาด้วยความเคารพเมื่อพระภิกษุหนุ่มเข้าไปนั่งในมุ้งกลดแล้วมันก็ยังมาก้มกราบไหว้แล้วพูดบอกอีกว่า พระคุณเจ้าเอ๋ยเฮานี้เป็นผีป่าตามต้อย วาสนาน้อยไม่ค่อยได้บำเพ็ญบุญกุศล ต่อจากนี้ไปเฮาจะขอยึดเอาพระคุณเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งเฮาจะขอติดตามท่านไปยังดอยนกฮุ้งเพื่อกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทนั้นด้วย ขอให้ท่านจงอนุญาตให้เฮาติดตามท่านไปด้วยเถิด พระภิกษุหนุ่มได้ฟังก็คิดว่าเจ้าผีป่าตนนี้มีจิตอันเป็นกุศลควรที่ท่านจะสนับสนุนจึงได้บอกกับมันว่า สุดแท้แต่ท่านเถิดหากท่านมีศรัทธาก็จงไปเพราะการได้ไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทนั้นเป็นบุญเป็นทางแห่งความดี สาธุยินโจมข้าสาธุขอบคุณพระคุณเจ้าเฮาชื่ออูเคอชาติก่อนเฮาก็เคยเกิดเป็นมนุษย์แต่เป็นคนจนยากเข้าแต่ป่าขุดหาหน่อไม้เผือกมันไปกินไปขายไม่ค่อยได้ทำบุญอยู่มาวันหนึ่งอายุได้50 กว่าปีได้เข้าป่าขุดหน่อไม้บังเอิญไปขุดตรงกอที่มีงูเห่าออกไข่อยู่งูเห่ามันหวงไข่มันพุ่งมาฉกกัดเฮาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวเขาตกใจมากพยายามจะวิ่งกลับบ้านแต่พิษแล่นเข้าถึงหัวใจเสียก่อนจึงได้นอนตายกลายเป็นผีอยู่ในดอยแห่งนี้ ผีป่าตะอูเคอเล่าอดีตความเป็นมาของตนด้วยท่าทางเศร้าใจ โยมตายมานานหรือยังกี่ปีแล้วพอจำได้หรือไม่ จำได้อยู่พระคุณเจ้า เขาตายมาเกือบ70 ปีแล้วเป็นผีป่าร่อนเร่อยู่อย่างนี้ละ แล้วกินอะไรล่ะพระภิกษุหนุ่มถาม ข้าวปลาไม่เคยได้กินหรอกพระคุณเจ้าเพราะไม่เคยทำบุญให้ทานไว้เฮาอยู่ได้เพราะกินน้ำพอประทังชีวิตที่มีน้ำกินก็เพราะว่าเฮาเคยชี้บอกบ่อน้ำให้พระธุดงค์รูปหนึ่งท่านหิวน้ำท่านถามหาบ่อน้ำเฮาก็ชี้ให้ท่านท่านก็ไปตักน้ำดื่มเคยทำบุญไว้เพียงเท่านี้แหละพระคุณเจ้า พระภิกษุหนุ่มจึงแนะนำด้วยความเมตตาอีกว่า ถ้าเช่นนั้นต่อจากนี้ไปโยมจงตั้งใจอนุโมทนาบุญนะเห็นอาตมาไหว้พระสวดมนต์หรือว่านั่งสมาธิเดินจงกรมก็จงอย่านิ่งเฉยจงประนมมืออนุโมทนาด้วยจิตศรัทธาเอาเถิดแล้วความเป็นอยู่ของโยมจะค่อยๆดีขึ้นด้วยแรงบุญ สาธุพระคุณเจ้าสาธุเฮาจะทำตามคำสอนของท่าน เช้าวันต่อมาพระภิกษุหนุ่มและผีตาอูเคอเดินลงจากดอยระหว่างทางพบหมู่บ้านชาวดอยเหล่าชาวดอยได้มีจิตศรัทธาใส่บาตรให้ท่านท่านให้พรพวกเขาแล้วก็อุ้มบาตรเดินออกจากหมู่บ้านไปนั่งฉันที่ร่มไม้ริมลำห้วยพระภิกษุหนุ่มรู้ว่าผีตาอูเคอก็หิวโหยตอนที่ท่านฉันข้าวเห็นแกเดินหงอยๆไปก้มวักน้ำในลำห้วยมาดื่มเป็นที่น่าเวทนา ท่านจึงเอ่ยขึ้นว่า โยมอูเคอหากอาตมาจะแบ่งข้าวให้โยมโยมจะกินได้ไหม ไม่ได้หรอกพระคุณเจ้าเขาไม่เคยทำบุญเขากินไม่ได้มันฮ้อนมันเป็นเหมือนก้อนเหล็กไฟ ผีตาอูเคอก้มหน้าพูดอย่างสะเทือนใจในวาสนาอันอาภัพของตน แต่พระภิกษุหนุ่มท่านมีปัญญาท่านมีหนทางท่านจึงแบ่งข้าวและกับข้าวหน่อยหนึ่งใส่ใบไม้แล้วเดินไปที่ลำห้วยจากนั้นก็โปรยลงไปแล้วเอ่ยขึ้นว่า ปลาและสัตว์น้ำทั้งหลายเอ๋ยจงมารับเอาอาหารที่อาตมาโปรยลงไปนี้เถิด ทันใดนั้นปลาหลายตัวก็พากันว่ายน้ำมาฮุบกินข้าวและกับข้าวที่ท่านโปรยลงไปให้จนหมดสิ้นเมื่อปลากินข้าวหมดแล้วพระภิกษุหนุ่มจึงตั้งจิตอธิษฐานขึ้นว่า สาธุขออานุภาพแห่งบุญให้ทานอาหารปลาในลำห้วยแห่งนี้ จงมีแก่ดวงวิญญาณของโยมอูเคอด้วยเถิดอาตมาขออุทิศบุญให้โยมอูเคอด้วยความยินดีเต็มใจ บัดดลนั้นสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นคือจู่ๆข้าวและกับข้าวจานใหญ่ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าของดวงวิญญาณผีป่าตาอูเคอ โยมอูเคอจงกินเถอะข้าวในจานนั่นเกิดจากบุญอุทิศโยมจงกินเถิดไม่มีพิษไม่มีภัยหรอก ดวงวิญญาณผีป่าตาอูเคอดีใจจนตัวสั่นก้มหน้าก้มตากินอาหารทิพย์นั้นด้วยความหิวโหยอร็ดอร่อยสุดประมาณ พอกินอิ่มแล้วก็ร้องไห้ด้วยความยินดีก้มกราบพูดบอกว่า โอ้พระคุณเจ้านี่เป็นอาหารมื้อแรกในรอบ70 ปีของเฮาที่ได้กินอร่อยเหลือเกินอิ่มเหลือเกินเฮาหายหิวแล้ว พระภิกษุหนุ่มก็พลอยยินดีกับดวงวิญญาณผีตาอูเคอแล้วจึงพากันออกเดินทางต่อไป คืนวันที่7ของการเดินทางได้หยุดพักอยู่ในป่าอีกเช่นเคย ขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังเดินจงกรมภาวนาอยู่หน้ามุ้งกลดโดยมีผีตาอูเคอนั่งประนมมืออยู่ใกล้ๆทันใดนั้นมีกระแสลมลึกลับพัดกระโชกมาอย่างรุนแรงต้นไม้รอบด้านโยกเอ็นอยู่ครู่หนึ่งพอลมสงบก็ปรากฏร่างของอสุรกายร้ายสองตนก้าวออกมาจากความมืดดวงตาของพวกมันแดงวาวทะมึงทึงอย่างมุ่งร้ายมันตนหนึ่งตะคอกขึ้นว่า พระธุดงค์รูปนี้กล้าหาญจริงมาเดินอยู่คนเดียวกลางป่าดีละข้าจะจับกินเสีย เอาเลยเพื่อนแบ่งกันคนละครึ่งพระรูปนี้เข้ามาในเขตแดนป่าของเฮาอยากมาหาที่ตายเอง มันพูดบอกกันแล้วก็เดินทื่อเข้าหามุ่งหมายจะทำร้าย ผีตาอูเคอซึ่งนั่งเฝ้าพระภิกษุหนุ่มอยู่ครั้นได้เห็นก็กระโดดเข้าขัดขวาง อย่านะพวกแกจะทำหายพระคุณเจ้าของข้าไม่ได้ไปจงถอยออกไป ผีตาอูเคอชี้หน้าขับไล่แต่เจ้าอสุรกายสองตนมันก็ดุร้ายมันพูดตะคอกกลับว่า แกนั่นแหละจงถอยออกไปไม่งั้นจะเจ็บตัว แต่ผีตาอูเคอไม่ยอมถอยการต่อสู้จึงเกิดขึ้นในทันทีสู้กันได้ครู่เดียวเท่านั้นผีตาอูเคอก็เพลี่ยงพล้ำถูกอสุรกายสองตนเตะถีบทุบตีจนล้มลงพระภิกษุหนุ่มเห็นดังนั้นจึงก้มลงหยิบกิ่งไม้แห้งสองกิ่งขว้างไปช่วยผีตาอูเคอฉับพลันกิ่งไม้ก็กลายเป็นงูตัวใหญ่ยาวเฟื้อยเลื้อยพุ่งเข้าหาเจ้าผีอสุรกายแล้วม้วนรัดมันไว้แน่นพลางอ้าปากคูฟ่อฟ่อทำท่าจะฉกกัด อสุรกายสองตนสู้ไม่ได้หวีดร้องด้วยความหวาดกลัวดิ้นเร่าๆอยู่ในวงรัดของพญางู ยอมแล้วพระคุณเจ้ากลัวแล้วจงเมตตาปล่อยพวกเขาเถอะพวกเขาทั้งสองขออภัยที่ล่วงเกิน พวกมันต่างพากันวิงวอนพระภิกษุหนุ่มจึงอธิษฐานจิตคลายฤทธิ์งูร้ายกลับกลายเป็นกิ่งไม้เจ้าอสุรกายทั้งสองพอเป็นอิสระก็ลุกขึ้นวิ่งหายลับไปในความมืดด้วยความหวาดกลัว ผีตะอูเคอค่อยๆลุกขึ้นเดินส่วนเซแกถูกทำร้ายจนสะบักสะบอมพระภิกษุหนุ่มจึงกล่าวกับแกขึ้นว่า ขอบคุณโยมอูเคอที่มีน้ำใจช่วยเหลืออาตมา โอ้ยพระคุณเจ้าท่านนั่นแหละช่วยเหลือเฮาหากไม่ได้ท่านเฮาคงถูกมันทุบตายแล้ว พระภิกษุหนุ่มซาบซึ้งในน้ำใจของผีตะอูเคอที่ยอมเสี่ยงเอาชีวิตเข้าช่วยเหลือท่านจนต้องได้รับบาดเจ็บ ท่านจึงอธิษฐานจิตเป่ามนต์รักษาให้เป่าเพียงครั้งเดียวเท่านั้นอาการบาดเจ็บปวดระบมของผีตะอูเคอก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง แกก้มลงกราบพระภิกษุหนุ่มด้วยความรักซาบซึ้งใจ พระภิกษุหนุ่มและผีป่าตะอูเคอเดินทางรอนแรมกันไปจนในที่สุดก็บรรลุถึงจุดหมายคือรอยพระพุทธบาทดอยนกฮุ้งอันศักดิ์สิทธิ์ ท่าน ได้บำเพ็ญภาวนาปฏิบัติธรรมบูชาอยู่เป็นเวลา7 วัน 7 คืนและได้นำพาผีตะอูเคอให้สร้างกุศลคือถือศีลและภาวนาบูชารอยพระพุทธบาทดอยนกฮุ้งแห่งนั้นด้วยซึ่งดวงวิญญาณของผีตาอูเคอก็ทำตามด้วยความเต็มอกเต็มใจศรัทธา ครั้นพอครบ7 วันพลังแห่งบุญก็ดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของผีป่าตาอูเคอได้หลุดพ้นจากชาติภพของผีป่ากลายเป็นภูมิเทวดาที่มีบุญเกื้อหนุน มีปราสาทหลังน้อยผุดขึ้นใต้ต้นหุ่งบนดอยใกล้ๆกับรอยพระพุทธบาทดอยนกฮุ้งแห่งนั้น เมื่ออยู่ครบ7 วัน 7 คืนแล้วพระภิกษุหนุ่มได้กล่าวกับผีตาอูเคอขึ้นด้วยความเมตตาว่า โยมอูเคออาตมาขออนุโมทนาบัดนี้โยมได้เลื่อนภพชาติเป็นภูมิเทวดาแล้วขอจงอยู่บำเพ็ญบุญช่วยรักษารอยพระพุทธบาทแห่งนี้เถิดจะได้เกิดกุศลยิ่งยิ่งขึ้นส่วนอาตมาจะขอเดินธุดงค์ต่อไป ผีตาอูเคอน้ำตาไหลก้มลงกราบแทบเท้าพระภิกษุหนุ่มพลางพูดว่า พระคุณเจ้าบุญคุณของท่านล้นเหลือ หากไม่ได้ท่านเขาคงเป็นผีป่าที่เร่ร่อนไร้ที่พึ่ง แต่นี่ได้ท่านมาช่วยจึงได้พ้นทุกข์พบทางแห่งบุญกุศล เขาจะขอจดจำพระคุณของท่านไว้ตลอดไป อยู่ลีกินหวานนะโยมอูเคอ มอนมอนพระคุณเจ้าลาก่อน เอ่ยอำลากันแล้วพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยก็แบกกลดสะพายบาทเดินจากไป ทิ้งให้ผีตาอูเคอซึ่งบัดนี้ได้เปลี่ยนภพภูมิเป็นภูมิเทวดาแล้วยืนมองตามหลังด้วยความรักความ อาลัย